กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ชาว Garena Free Fire ด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวรหัส EP 2 นะ โอเค อย่างแรก โปรไฟล์ตัวละคร อ่าฮะ นี่โปรไฟล์ตัวละคร แพ้ชนะ ผมไม่ค่อยชนะหรอก นี่ เดี๋ยวให้ดูเลย อัตราในการยิงหัวเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบเล่นโซโล่ผมก็น้อย คู่คนแทบไม่ได้เล่นเลย ดู น้อยมาก นี่สี่ทีมผมชอบเล่น 4v4 4v4 ผมก็เล่นบ่อยนะ เนี่ย 57 66 เอ๊ะ 60 เอ๊ะ 63 อ่ะ ถ้าใครอยากแอดเพื่อนผมแอดได้เลยนะครับ นี่ไอดี 4v4 ผมไม่เคยขึ้นแรงแดงเลย แต่ผมมีหมวกนี้ได้ไงเหรอ ก็คือ ผมไม่บอก <laughs> ถ้าเกิดใครอะสังเกตตาดีอะตาดี เออ นี่เดี๋ยวให้ดู ไอหมวกเนี้ย ถ้าเกิดใครตาดีอะจะเห็น นี่ดู ดูนะ เตรียมตัวเตรียมใจดู เห็นไหม เห็นไหม ใครตาดีรู้แน่ นี่ตัวอย่างตัว เอ๊ะ ไปตัวละครก่อน ส่วนใหญ่ผมจะเล่นฮายาโตะ เคลลี่ แต่วันนี้ผมขึ้น <laughs> พอผมได้หมวกอันนี้ ผมก็ไปตามหาตัว RUK ว่าตัว RUK ใช้อะไร นี่ เลเวล 2 อยู่เลย ยังไม่เลเวล 3 นะ นี่ผมมี ดูเอาเองนะ อันนี้ตัวละครแจกฟรี ทีวา มา ต่อมา เงินในเกม มี 18 เออ ต่อไปก็ละคร เอ้ย ชุด ผมก็มีชุดน้อยนะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู ส่วนใหญ่ผมจะมีตัวเสื้อตัวละครผู้หญิงเยอะกว่าตัวผู้ชายนะ โอเค โอเค ค่อยๆเลื่อนไป ไอดีผม ถ้าผมขายไปผมจะขายในราคาน้อย แต่ผมไม่ขายหรอก เพราะว่ามันเป็นไอดีที่ผมนะ มันไม่ใช่ไอดีตัวละครผม โอเค เดี๋ยวผมรีวิวชุดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะไปตบพวกเทพแบบ พวกเทพอะ ต่อไปชุดผู้ชายนะ
Come meet my
ชุดผู้ชาย นี่มีหมวก หน้ากาก นี่เสื้อเอ็กซุดมีด้วยนะ นี่ จุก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  เออ ยังไม่หมดนี่หว่า มันเจ็บใจจริงๆที่ไปเติมไป นี่เลื่อนไปเลื่อนไป เลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปยาวๆ หลักๆก็มีเท่านี้นี่ชุดแมคลาเรน นะ โอเค แป๊บนึงปรับเป็นตัวเดิมหน่อย ตุ๊กตา ต่อไปก็สัตว์เลี้ยงนี่ ตัวที่หนึ่ง ตาดำ น้องตาดำน่ารักจังเลย ต่อไปไอ้เตี้ย ต่อไปก็ไอ้โง่ มีแค่นี้แหละ คอลเลคชันนะ มีท่าเต้นนี้ ถ้าเอาจริงๆนะ ในดีผมถ้าเกิดท่าเต้นที่แรงที่สุดอโลก ลองลงมาก็อันนี้ ลองลงมาไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ลองลงมา ลองลงมา เดี๋ยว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 หนึ่ง แป๊บนึงไอ้เหี้ย เออ ลองลงมาก็อันนี้ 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 โอเค ต่อไปกระเป๋า นี่ อันนี้กระเป๋าใบเบอร์เริ่ม แต่ผมชอบนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมดนี่หว่า ต่อไปก็กล่องศพไม่ค่อยมีนะ เพราะผมไม่ค่อยได้เติมฐานะ อันนี้แมคลาเรนผมรีวิวไปแล้วนะ ไอบอร์ดนี่ หลักๆที่ผมชอบใช้นะ ผมชอบใช้แอร์บอร์ดอันนี้ ต่อไปก็ร่ม ร่มชูชีพผมว่าอันที่เหลือที่สุดก็อันนี้ ต่อไป ต่อไป ผมไม่มีกรอบรูปแรงแดงหรือเสื้อแรงแดงอะไรทั้งสิ้นนะ โอ้ย กรอบรูปนี่มันเยอะจริงๆ เออ ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้ว สักตี ให้ดูเลย เมื่อยละ ต่อไปก็ตารา สิ่งสำคัญที่สุดก็คืออาวุธ อัปเกรดผมไม่ได้อัปเกรดเลย นี่สองสกิน หนึ่งสกิน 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 สองสกิน สองสกิน ส่วนใหญ่ผมชอบเติม อ่าฮะ เลื่อนกันไปยาวๆ ยาวๆ วันนี้ไปสุดวันไหน นี่คาตานะ ระเบิด นี่ โอ้ย แสบตา โอเค หลักๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวมีไฮไลท์ต่อมาเรื่อยๆแน่นอนครับ โอเค วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ ฉับวับ มือขาด ไป